ได้เลือกก่อน
อ่าโอเคปาอิงเลือกกล่องไหน
เออเอากล่องนี้ก็ได้
อ่าโอเคมานี่มิกี่กับมาม้ามาปล่อยยิงฉุบมา อ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
ใช่จะได้เป็นตัวอะไรอ่ะ
อ่าม้าชนะอ่ะม้ากล่องนี้ม้ากล่องนี้ม้ากล่องนี้ เออแล้วมีกี่กล่องนี้ อันนี้ม้าจะเอาไว้ให้โกะพรุ่งนี้
แต่คาปิบาร่า
ที่อยากได้ตัวกระต่าย
มา
ให้ม้าแอบดูการ์ดได้ไหม
มา ได้แต่อ่ะ
ฮะ เดี๋ยวม้าแอบดูการ์ด
แต่ว่าห้ามดูห้าม
ห้ามพูด ห้าม
ฮะ
พูดห้ามพูด
พูดห้ามพูด
ห้ามพูดใช่ไหม
ห้ามพูด
อันนี้ของไอ้ปางอิงนะ
ใช่
อ่า อันนี้ของไอ้ปาง โอเคมารู้แล้วของกี่ อันนี้ของกี่ อ่า
เฮ้ย
โอเค อ่ะ เปิดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นเลย ลุ้นเลย อ่ะเก็บ
ให้หมดก่อนเลย
เก็บกล่องก่อน อันนี้เก็บอันนี้
อุ้ยได้เสือ
ตามันขยับได้ไหมปาง
ขยับได้
ฮะ
ไม่อยากได้ตัวเสือจังเลย อย่าบอกนะ
อืม
ฮะ
โคล่า
อุ้ยโคล่า
อุ้ยนึกว่าคาปิบาร่าตกใจหมดเลย
ไหน
ของริโกะได้แต่ถ้าของริโกะแล้วคาปิบาร่าคือแบบ
ลิโกง
หรือว่าได้ตัว secret
หรือจะให้ม้าแกะเลย
ตาน้องรำปิ๊ปปี้เลยแกะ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 
แกะเลยมาแกะเลยหนูอยากลุ้นด้วย
เอา
เลย
โอเค
แกะ
อันนี้ อันนี้ให้แกะด้วยกันอ่ะแกะด้วยกันอ่ะแกะแกะ
มาโอเคอ่ะแกะด้วยกัน
พวกแกต้องพอใจในสิ่งที่ตนมีนะ
อู้ กี่กี่กี่ดูการ์ดให้พี่หน่อย คืออะไร
เอามานี่ เอานี่ไอ้หลับตานี่หลับตา เอามานี่ เอามาโชว์ในกล้องนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามาได้ตัว
ไหนมาดูนะ
secret secret อุ้ยไม่น่าเลยอ่ะ
สวยอ่ะ
อยากได้
ไม่ไหนดูไหนดู
secret มันไม่มีในนี้ มันไม่ นี่มามาดูมันไม่มีในกล่อง
เฮ้ย
หรอจริงเหรอ
มันจะเป็นมันจะเป็นตัวอย่างนี้ นี่
อ๋อ
อยากได้แยกกันเถอะ
เฮ้ยมาโชคดีมากเลยอ่ะ
เอ้ ยดูหน่อย